ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับบรรยากาศตอน กลางวันแบบร้อนๆนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ก็มาจะมาเอาเอาอะไรนะเอามิ่มเอามิ่มเนาะหรือเอาผึ้งใช่ป่ะ เอามิ่มนะครับ นี่มากับนายพรานนะฮะ พรานตานะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เห็นไว้แล้วนะ เห็นมิ่มไว้แล้ว ว่าจะมาเอาหลายวันแล้วก็ไม่มีเวลามาเอา
ดู
ตอนนี้ก็เพิ่งว่างมาเอานะฮะ
ชี้ชี้ ดูจะจอบจะจอบนะ
ตอนนี้ก็นายพรานก็กำลังดูอยู่นะอันนี้
thì mỏ thay cháu thì mấy chị rồiเลย
ก็เห็นไว้แล้วอยู่ต้นนี้นะ เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ
เนี่ยแต่ให้เดี๋ยวดิ
นี่ฮะ
ใจใจเวียนพืชนะ
นี่ครับนี่ครับ
เลยไป
ก็เห็นไว้อยู่
nó đi nghe là phảiดูเดี๋ยวถ้าไปดูnóหัวช่อง YouTube nóหัวช่อง YouTube ดูถ่ายทาง YouTube ดู
ก็รังก็ใหญ่อยู่นะครับผม
ดูว่าไทยเราดิ
ใหญ่พอสมควรครับก็เห็นไว้นานแล้วแหละอย่าเปิดมุยนี้
Ừ này bay đùng bơi đuổi nàyมันเท่าnó thôi này bờ
อันนี้ก็เป็นคนที่เป็นคนที่จะขึ้นไปเอานะ ไปเอาเมมนะ ผมไม่กล้าเอานะ
bơi
นี่ก็พรานในพรานในพรานมาเอา
ดูถ่ายวิดีโอนู่นนะวะ
โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนขึ้นเอานะครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับก็กำลังขึ้นไปนะฮะ คนนี้ไม่ดูบุหรี่นะ <laughs> จะดูบุหรี่เป็นก็ตอนเอาไม่ไม่เลย <laughs> ก็ก็ต้องแบบว่าใช้แบบยาพันยาอะไรพวกนั้นนะต้องใช้ควันนะครับ ถึงจะเอาได้ ลิงน้อย
ต้นใหญ่สุดอยู่
ฮะ เพื่อนำมงกะไกโด ปวดครั้ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ดูเหมือนว่ามิมมิมจะตื่นมากนะนายพรานก็บอกว่าทำไมมิมมิมตื่นจัง อันนี้เป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะ
แต่เราดูแต่เราดูเหมือนกัน
ไปแล้ว นี่ฮะรังรังมิ่มฮะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะ นี่ฮะเนี่ย ก็ใหญ่อยู่ฮะ นายพรานก็บอกว่าโดนแล้ว
เออนี่รัน โอ้เยอะนะเนี่ยเลยบักดาดวะ
มองมองสุพีแน่นเนาะ กระยาวกระยาวยีรักยืง
โอ้
ฮะ
ไอ้ก็ไม่เบิ่งเพราะไอ้
เยอะ
เบื่อไอ้บ่บุญนั่นน่ะไอ้ยาวจีดังยืน ตับแล้วตับ
โอเคครับเปลี่ยนแผนนะเดี๋ยวเอาเอาฟางก่อน <laughs> บุญไอยาสูบมันคงไม่ได้ผลว่าควันมันไปทางทิศเหนือมากเลย ควันไม่ได้ฮะ ไม่พูดเลย
พื้นเลยไป
ขาโซ่ยเนาะ ไปบุรุ โอเคนะได้แล้วนะครับ
พื้น
อืม
จับพื้นได้มั้ง
แต่จากนั้น โอเคนะครับได้เลยนะครับโอ้โหดูครับ สวยมาก นี่ครับ แมงมันยังอยู่เลย น้ำหวานเต็มเลยน้ำหวาน นี่ฮะนายพรานฮะ ผ่านตาลครับผม โอเคครับ ยังไงก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ